สวยเลย
ไม่เป็นหรอก
แต่ได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสามยามอันสาวน้อย หน้าตาแช่มชมงามแล้วทุกประการแต่เข้า
เก็บมาทอดใหม่เลยค่ะจากไหนดีจ๊ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะขนมจ๊ะ
เอานี่ชุดหนึ่ง
น้ำส้มขวดละสิบบาทจ้า เลือกเลยค่ะ
ตุ้ง เนี่ย
ได้ครับทำได้เลยพี่ อะไรที่เจอบอกได
นะ แต่ว่าวันนี้ยัง
แบบไหนดีคะ เอารวมค่ะกล่อง รวมกล่องนะคะ
มาทำบุญตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับตรงนี้เรามอบวัตถุมงคลหลวงพ่อทองคำนะครับฝังใจให้ได้บูชา
เดี๋ยวนะคะ
วัตถุมงคลนี้นะครับสามารถนำไปแจกหน้าบ้าน
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาให้นะคะลูกแม่แป๊บนึงนะคะเคลียร์น้ำมันก่อน
นำไปแจกที่รถของท่านนะครับเดินทางไปไหนก็ ดูนะครับดูนะครับนี่ มาของนี้ฟรีของดีนะครับเลยของที่มอบให้นะ แล้วก็นะครับที่ผมเสียชื่อจากบริษัท โรงเทียนนะครับโรงเทียนของท่านใดจะเวียนเทียนโรงเทียนอยู่ด้านนี้เลยจ้า โอเค โรงเทียนอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ ครับบูชา
ปานิ
ที่
ปฏิวรานิ
ทองนะครับ
สังฆทานานิ สัพพริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ปิ
ข้าวหลามก็บอกละสิบบาทเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปตลาดน้ำไทรน้อยมา มาดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง เนี่ยค่ะ เราได้ผักบุ้งไทยค่ะ กำละสิบบาท สวยมาก กรอบๆเลยนะคะ แล้วก็มีชะอมค่ะ อันนี้ของชอบเลย กินกับส้มตำหรือขนมจีนสิบบาทค่ะ สวยมากอ่อนๆ กินได้ทั้งหมดเลย แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกผักอะไรไม่รู้ค่ะ กรอบๆโคสหรืออะไรไม่แน่ใจ เนี่ยสิบบาท กินกับส้มตำอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นอ่อนทานตะวัน อันนี้ก็สิบบาทค่ะ เป็นยายๆป้าๆ เก็บมาขายนะคะ อันนี้ค่ะ ใบมะขามอ่อนสิบบาท เตรียมพร้อมค่ะ เดี๋ยวจะมีอึ่งไข่ค่ะ เราจะทำเมนูต้มอึ่งไข่ แล้วก็เลยเตรียมวัสดุมาพร้อมก่อน แล้วต่อไปนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย เราได้เนี่ยค่ะ กุ้งจอม อันนี้ชุดละห้าสิบบาท พร้อมเลยค่ะ ครบ ครบเซต แล้วก็จะมีน้ำพริกต่างๆ อันนี้กระปุก สามกระปุกร้อย มีปลาเผาสลิดแมงดานะคะ ปลาสลิดแมงดา เป็นแมงดาหมดเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเราชอบกินน้ำพริกแมงดา แล้วก็อันนี้น้ำพริกแมงดา <laughs> สามแมงดาค่ะวันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ สามสิบบาท หน่อไม้ต้มค่ะ อร่อยค่ะ ของโปรดบ้านนี้เลยนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นอุปกรณ์ส้มตำของแม่เองค่ะ พริกค่ะ พริกบ้านๆค่ะ ถ้าภาษาอีสานนะเรียกพริกอะไร พริกหลอ อ่อนๆ อร่อย พริกแห้งค่ะ มะเขือเทศ มะนาว ขาดไม่ได้คือ ขนมจีนนี่ค่ะ ขนมจีนเส้นสด เครื่องส้มตำครบค่ะวันนี้ อันนี้มีของหวานค่ะ มีขนมครกสิงคโปร์ น่าทานมากเลยค่ะ กล่องละยี่สิบบาท แอบทานไปแล้วด้วย แล้วก็มีนี่นะคะ บ้าบินค่ะ ไส้รวม อันนี้น่าจะกล่องละห้าสิบบาท แล้วก็มี อันนี้คือขนมเปียกปูนกะทิสด น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้ยังไม่เคยกิน ต้องลอง นี่ค่ะ ทีเด็ด อะไรนะ ทอดมัน ทอดมันหรือปลาเห็ด กล่องละยี่สิบบาท ร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ ที่ตลาดน้ำ ใกล้ๆบ้านเรานี่เองค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีถึงค่ะ แต่วันนี้รถจะเยอะหน่อย เป็นวันพระนะคะ วันนี้ก็ได้มาเท่านี้ค่ะ ช้อปปิ้งตลาดใกล้บ้าน บ๊ายบาย